สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันที่สิบสามเนาะครับเนาะครับวันที่สิบสามเป็นวันพุธครับ เดือนก็เดือนมิถุนาคือเก่าล่ะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเซียงยาพาเลาะก็มีแนวทางครับเป็นตัวเลขของเซียนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางแหละครับเป็นแนวทางของตัวเลขลาวเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์ล่ะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้ว เซียนนอนนาก็หลุดไปครับ มาตาวิ่งตะลูดเนาะครับเนาะครับ วิ่งลูดนี่มาเต็มๆอยู่ครับเป็นเด่นมาศูนย์ครับ เลขที่ออกงวดที่แล้ว ครับสำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับก็เป็น ก็มีสองศูนย์สามสามแหละครับเลขสี่ตัวเลขสี่ตัวสองศูนย์สามสาม เลขสองตัวล่าง เลขสองตัวล่าง สองศูนย์แหละครับ มาศูนย์เต็มๆอยู่เนาะครับเนาะครับ เพิ่นก็ไล่เลี่ยงมาดีๆอยู่ครับศูนย์ครับเพิ่นจับ เป็นศูนย์กับเก้าครับ ก็เข้า ศูนย์อยู่เนาะครับ เลขวินก็ศูนย์แปดเจ็ดเก้า ศูนย์แปดเจ็ดเก้าครับบ่มาจากตัวแปดกับเจ็ดกับเก้านะครับ ครับสำหรับ จับคู่ก็มี เลขหกคู่เลขสองตัว เก้าเจ็ดเก้าเก้า เก้าเก้าเก้าแปด สำหรับศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ครับมันออกสองศูนย์ครับ มันออกสองศูนย์ แต้มหนึ่งแล้วครับเนาะครับสัน สันขึ้นไปสองศูนย์ก็สิเข้าเป๊ะๆอยู่แหละครับ แต่ว่าก็อยู่ในนอกวงกลมของเพิ่นแหละครับ เก้าเก้าศูนย์ แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้า ครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับสำหรับชุดนี้ครับ เป็น ถือว่ามางามอยู่ครับสำหรับเลขหลุดมาเนาะครับเนาะครับเลขหลุดกับเขาเต็มๆอยู่ครับ เพิ่นฟันไปที่ศูนย์ล่ะครับ เฮาก็จับศูนย์รูดครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์สองก็ว่าไปครับเอาแค่นี้ก็พอละครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ก็มางามครับสำหรับตัวเลขงวดที่แล้วครับอันนี้เป็นงวดที่แล้ว ของเซียนนอหน้าของเพิ่นครับ ถือว่าเลขเพิ่นเดินอยู่ครับ เดินมาเรื่อยๆอยู่ครับ ครับสำหรับมื้อนี้เพิ่นว่าชัวร์ครับ มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับตัวเลข ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงครับ อันนี้เลข สูตรเลขคำนวณครับก็มีเขามีลดเป็นของธรรมดาเนาะครับเนาะครับเอา สำหรับตัวเลขเพิ่นก็ ให้มาแล้วครับเป็นตัวเลข ลาวพัฒนาครับ ตัวเลขสวยๆงามๆครับเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ ลาวพัฒนาครับประจำวันที่ วันศุกร์ล่ะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ ครับสำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่สิบสามเนาะครับเนาะวันที่สิบสามมิถุนา มิถุนายนพศหกสิบแปดเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขลาวครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งลาวก็เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะครับติดตามไปนำกันขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อครับ ครับลาวพัฒนาชุดนี้เซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาครับเซียนนอนนาหลุดไปที่ตัวใดล่ะ ครับ เลขลูดเลขวิ่ง ครับลูด ลูดไปที่สองครับ สองกับหนึ่งครับ ครับสองกับหนึ่งเลขลูด ก็สำหรับเลขวินครับเอาไปจับวิน เพิ่นจับมาในลักษณะนี้เข้าไปจับวินเอาครับ เพราะว่าของเพิ่นวินก็มาอยู่ตุๆอยู่ครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งศูนย์สองหก หนึ่งศูนย์สองหกครับ หนึ่งศูนย์สองหกนี่เป็นเลขวิน ครับ เอาไปจับวินเอาครับ เพิ่นจับมาแล้วหนึ่งกับสอง เหลือศูนย์ครับ ครับสำหรับเลขจับคู่ จับคู่หกคู่มันจับมาให้ก็มีหกคู่ก็มี หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์คือเก่าตัวนี้ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้หนึ่งศูนย์มาอยู่ บอกงวดนี้จักสิว่าจังไดเพิ่นว่า บ่มา งวดนี้เพิ่นว่ามาแท้ครับเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ครับ หนึ่งหนึ่ง มีหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ครับสำหรับหนึ่งครับ สำหรับสองสองห้า สองห้า สองห้าหนึ่งสอง หนึ่งสองสองหก สองหกครับ ครับมีหกคู่ มีหกคู่ครับ มีหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สองห้า หนึ่งสอง สองหกครับ สองหนึ่งหนึ่งสองกลับเอาครับไปกลับเอาครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ เอาสามตัว สามสองห้า สามสอง ห้าครับ ครับอันนี้เป็นเลขสามตัว หนึ่งศูนย์สอง มันออกสองศูนย์งวดที่แล้ว หนึ่ง ศูนย์ สอง ครับ ครับมีเป็นประจำแหละครับ ส่วนมากก็สิออกตัวเก่าก็มีครับตั้งเทีย ครับเลขสูตรเลขคำนวณมันมาแบบนี้ครับ ครับอันนี้เป็นของเซียนนอหน้าครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยง ผู้ละบาทสองบาทครับพอได้ค่าปลาทูครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเอา เอาก็จะเห็นชัดอยู่เนาะครับเนาะครับเอา ลงต่ำๆก่อน พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเบิ่งไปนำกันครับพิจารณา ครับ เป็นจังไดบุครับตอนนี้ครับเอานี่งามแล้วครับบัดนี้ ครับนี่เป็นตัวเลข ของเซียนนอนนาครับงวดประจำวันที่ เดี๋ยวครับเพิ่นรูดมาตัวใด วันที่สิบสามครับ เลขวิ่งเลขรูด เลขรูด เพิ่นเก่งไปที่ตัวใดละบัดนี้ เซียนนอนนารูดไปเก่งไปที่ ของเซียนนอนนาก็มีอยู่ ครับเก่งไปที่สองครับสอง สอง สองรองหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองหก ครับ หนึ่งสองครับไปกลับเอาครับไปกลับเอาหนึ่งสอง ตัวร่อง หนึ่งศูนย์ ครับมีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ครับโอเคแมนนะครับแมน ก็มีร่อง ก็มีร่อง ร่องหนึ่งศูนย์ครับ เอาเรียบร้อยอีหลีแล้วครับบัดนี้เรียบร้อยเลยครับ ครับนี่เป็นตัวเลขครับ ตัวเลขสวยๆงามๆแล้วครับเนาะครับ แคปหน้าจอได้ครับ ก็มีตัวรูดไปที่ สองกับหนึ่งแหละครับ งามๆเลยครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องแล้วครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับเฮงๆปังๆครับพ้อกันใหม่ล่ะครับคลิปหน้าเนาะครับเนาะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ